ทางภาคเอกชนกันหน่อย ตอนนี้ก็ตื่นตัวออกมานะคะทางหอการค้าไทยร่วมกับภาคเอกชน 23 องค์กร ประกาศจุดยืนต้านคอร์รัปชัน หลังจากพบว่าแต่ละปีเกิดปัญหาคอร์รัปชันรวมมูลค่ากว่า 3 ล้าน ขออภัย 3 แสนล้านบาทนะคะก็เป็นการออกมาเปิดเผยจากคุณดุสิตนนทนาครค่ะ ประธานกรรมการหอการค้าไทย บอกว่าวันนี้หอการค้าไทยและภาคีเครือข่ายเอกชน รวม 23 องค์กร ร่วมกันจัดสัมมนาเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันจุดเปลี่ยนประเทศไทย โดยมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เพื่อระดมสมองต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจัง เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยภาคเอกชนได้ประสบปัญหาอย่างต่อเนื่องทำให้มีเม็ดเงินสูญหายไปกว่า 2-3 แสนล้านบาทต่อปี โดยเฉพาะโครงการเมกะโปรเจกต์ซึ่งเงินดังกล่าวควรจะนำมาพัฒนาประเทศมากกว่า ดังนั้นจึงถึงเวลาที่คนไทยทุกฝ่ายต้องร่วมกันตระหนักและต่อต้านไม่ให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้น โดยเฉพาะภาครัฐบาลต้องมีมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาว เพราะหากปล่อยไว้อีก 20-30 ปีเนี่ยประเทศไทยเสียหายมหาศาลถึงขั้นสิ้นชาติได้แน่ค่ะ
ที่ภาคีเครือข่ายทั้งหลายมารวมตัวกันอย่างนี้เนี่ย มันก็คงจะทำให้ พรรคการเมืองทั้งหลายตระหนักถึงว่าเดี๋ยวนี้เอกชน ภาคเอกชนเอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะ การที่จะไม่พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเลยคงไม่ได้ ทุกพรรคคงต้องถือว่า ต้องหาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไข เพราะไม่งั้นแล้วประเทศชาติอยู่ไม่ได้ระยะยาวครับ ในที่สุดแล้วนะครับ พรรคไหนที่ไม่พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย ผมว่าสังคม จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็คงจะเริ่มแสดงออกนะครับว่า ความเลวร้ายที่เกิดขึ้น ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศเนี่ย ถ้าไม่ปราบปรามเรื่องคอร์รัปชันกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ย ประเทศล่มสลายแน่นอนอยู่ไม่ได้